ดีนะผ้าพี่ไม่ไหม้ขนาดไม่ไหม้ทั้งห้องอ่ะ
เอาอีซ่า
พี่บอกมันอย่างเงี้ย
แล้วทีเนี้ยบุหรี่ก้นบุหรี่ใช่ไหมมันดูดใช่ไหมแล้วมันทิ้งของหมดเลยพี่ก็เลยแล้วก็เลยคิดในใจว่าถ้ามันโยนเงี้ยถ้ามันโดนโซฟา ทำไงวะไหม้หมดเลยนะ แล้วพี่ก็เลยไม่ได้ถ่ายแค่
ไปดูสภาพไปดู
เห็นแล้วรู้แล้ววันนั้นน่ะเห็นแล้วเดินผ่านมันเปิดประตูแล้วอาณาไปให้มันน่ะเห็นแล้ว ทั้งผู้หญิงทั้งอะไรต่ออะไรไม่รู้โห เป็นอย่างนี้ไม่เอานะ แล้วก็วันนั้นเห็นเมียนั้นหอบอะไรไปไม่รู้เยอะแยะเลยอ่ะ
แล้วไอ้พักบินคืออะไรของมัน
เนี่ยกำลังดูอยู่
เบียร์
เบียร์ลีโอขวดเนี่ยไม่มั่นใจ แต่มันตีออกไปของพี่โก้แล้วเพราะว่าวันนั้น พี่โก้เลี้ยงไอ้ท็อปขวดนึงแต่มันอยู่ในบิลของพี่โก้แล้ว
แล้วเนี่ย
พี่ไม่รู้ว่ามันใช่ไหมอันเดียวกันไหม
พี่แจ็คไหม
อยากเข้ากลางวันเลยเหรอ มันต้องอยู่ในร้านอาหาร เห็นแวบๆเดี๋ยวค่อยถามไอ้แจ็คกลับมาก่อน
มันโอนมาให้100 เดียวเหรอ
เออไอ้
ขับแล้ว
โทรไปตามไม่ได้เหรอ
โทรไปแล้วไม่รับสาย
ให้นัดดิ ให้นัดโทรไปดิ
ไอ้ลูกพี่มันบอกว่าไม่เกี่ยวกับมัน ลูกพี่มันบอกว่าไม่เกี่ยวกับมันเพราะมันน้องอยู่เองผมไม่รู้ว่ามันต่อเพราะผมมันอยู่แค่มันออกไปแต่ตอนคืนแล้ว
อ๋อ
เออ
มันเช็คเอาท์ตั้งแต่วันนั้นไปแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่เอง
อืม แล้วอีกวันหนึ่งอ่ะมันมาจ่ายตังค์เองหนูก็คิดว่าไอ้นี่มันต่อ
อ๋อที่ว่าไปจ่ายวันนั้นวันสุดท้ายใช่ไหมที่ว่ามันบอกว่าแล้วที่มินบอกว่าเอางบเคหกอีกไหมอะนะใช่ไหมอ๋อ
เออ เออใช่นั่นแหละ
แล้วมันบอกว่าไม่มีงบ
นั่นแหละมันมาต่อเองหนูไม่รู้ว่านี่ไม่ต่อ ไอ้แจ็คมาไงวะ มากับอีกก่อน
ก็อี กับอีกรไง
มันไม่มาสักที
ก็8 โมงกว่าโอ้คนไหนพี่แจ็คพี่แจ็คอยู่เนิบๆชิวๆกว่าจะเสด็จกว่าจะออก
ก็ไอ้แจ็คมันคิดอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าช่วยกัน
แต่ว่าอีกรมันมามันไอ้นี่อยู่แล้ว
อย่าบอกนะว่าต้องช่วยทำเช็ค
ไม่หยุดเหรอคะ
ของอะไรก่อนอะ
หยุดนี่กำลังออกเวร
เออไอ้เมย์นี่หว่า
สมมติ อันนี้พี่คิดเอง
เดี๋ยวกูโทรหาโกก่อน
เนี่ย
อันนี้พี่คิดเองนะ
พี่ว่าใช่
มันต้องให้ช่วยอะไรหรือเปล่า
ก็เหมือนเมื่อวานมันโวยวายว่าพี่แจ็คไอ้แจ็คไม่ไปสักทีแล้วแจ็คมันไลน์ไปบอกว่าประมาณอีก10 นาที15 นาทีนะไปสายนิดนึงแล้วมันก็โวยวายไม่ใช่มันต้องให้พ่อแม่มันมานั่งรอมันแบบนี้
พ่อแม่ใคร
เพราะว่ามันไม่ได้รถมาพ่อแม่มันมารับ เออแจ็คมันไลน์ไปบอก
มันก็ไม่นานนะพี่มันก็6 โมงนิดๆนะ
ใช่เขาโวยวาย
มันไม่ถึง6 โมงครึ่งเลยนะหนูมั่นใจเพราะหนูดูนาฬิกาอยู่
ไม่ถึงก็ที่แจ็คมันไลน์ไปแค่ยังไม่ถึง6 โมงมันเหลืออยู่ประมาณกี่นาทีไม่รู้2-3 นาทีมันจะ6 โมง
แต่ว่าที่นู่นอ่ะ10 นาทีนะ ช้าช้ากว่า
เขามีบัตรต่อมาที่นู่นอ่ะ
มีแล้วเหรอ
มีแล้วอ่ะ
ตอกเอาตอกเนี่ยแบบว่า คือบัตร
จะถามว่าบีดีอะไรดีโอในนี้ของใคร น้ำยังเป็นของไอ้อะอ๋อของคุณสืบศักดิ์เห็นแล้วเห็นชื่อแล้วของคุณสืบศักดิ์ค่ะ น่าจะเอาหอย
ใช่
ให้ไอ้นั่นวันนั้นอะไอ้ท็อป วันนี้มากินแจ่วฮอน
มันก็เลยให้พี่โทรหามิ้นว่า
วันไหนพี่โก้มาบอกให้พี่โก้ทิ้งตังค์ให้เราเลย100แล้วอยากหยิบอะไรหยิบเลยในร้านอะให้ครบ100
จริงวันนั้นลืม พี่จนปริ้นบิลออกมาเลย
ก็
พี่คิดได้
อะไรวะ อะไรวะที่พูดแล้ววะ
ไอ้ตรงไข่ วันนั้นพีไปแล้วนะไข่ ไม่รู้อ่ะพี่จอยกับพี่อ้อยไปซื้อไข่มา ไข่แตก
เขาไม่เกี่ยวอะไร
รู้ว่าไข่แตกแต่เอาไข่ขึ้นมาวางไว้นี่พี่ก็หาอยู่กินเมื่อวานน่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วมันบอกว่า มันบอกว่าไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้หาอะไรมันบอกก็เขาบอกเองบอกว่าไข่แตกนะแล้วไข่แตกสองลูก
แล้วก็บอกว่าพี่ไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้พี่บ้านหนูไม่รู้อะไรอย่างนี้
แล้วหนูคิด ว่าเขาเอาไข่แตกออกแล้ว ที่แค่มันแบบไม่ได้แตกเป็นน้ำอย่างเงี้ย อันนี้หนอนเจาะยุบยิบยุบยิบทุกฟองอ่ะ
เมื่อวานที่ว่าเลย
หนูไปล้างอ่ะ
พี่ก็บอกให้ว่าให้มันอะไปถอนไอ้นี่ไปถอนต้นหอม เอาให้จอยไปนะ พี่ว่ามันไปว่าเพื่อนอะไรอีกอะมึงก็ไปถอนเองนี่ก็ใช่มึงไม่ใช่เหรอ
คนละท็อปคนละท็อป
พี่พูดอย่างเงี้ย มันก็อ๋อใช้ไม่ได้เหรออ๋อก็ใช้มึงมึงก็ไปเองดิ
ตรงเนี้ยแกต้องเตรียมแอมเองหมดเลยนะแกว่าแกไม่เตรียมจนจะใช้แกค่อยเตรียมแล้ววันนั้นที่เขากินแจ่วฮอนอ่ะ2 ทุ่มมิ้นไปเด็ดให้หน่อยหนูเลิกงานแล้ว
ใคร
พี่จอย
แล้วก็
เออแต่ก่อนพี่อ่ะอยู่เนี่ยพี่ทำห้องด้วยนะ ไม่ได้ทำไม่ได้นั่งเฉยๆนะ
แต่ว่าน่าแต่กลางคืนนะมันไม่มีอะไรน่าจะทำให้เขาเรียบร้อยหน่อยอะไรเงี้ยไอ้ตรงจานอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่บอกแล้วเนี่ยหม้อเนี่ยบอกแล้วว่าให้ต้มน้ำไว้เลยตั้งแต่เมื่อคืน เนี่ยไม่รู้บอกที่รอบที่เท่าไหร่แล้ว
ก็ถึงเขาพูดเจ๊นะเขาจะต้มไว้ก่อนแล้วก็เงียบไปเลย
ก็เลยไอ้แจกกันนี่โดนทุกวันเรื่องนี้เลยเนี่ยทุกวัน
มันไม่ใช่ว่าขายดีขนาดนั้นเอิญ
พี่ก็บอก แล้วพี่จะบอกว่าจะไหวไหมนี่มาโดนด่าเรื่องคนอื่นเนี่ยบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องบอกมันถ้ามันไม่ฟังก็บอกให้เขาบอกเองเลย